สวัสดีครับ วันนี้จะมาพูดเรื่อง แมนซีกับนิวคาสเซิลนะครับเนาะก็ หลังจากแข่งไปเมื่อคืนนี้เนาะ นิวคาสเซิลก็เปิดบ้านนะครับ เสมอกับแมนซิตี้นะครับรูปเกมก็ ค่อนข้างที่จะ สูสีนะครับสูสีในในในเรื่องของสกอร์นะครับนะแต่ว่ารูปแบบการเล่นก็แมนซิตี้ก็ ก็อย่างรู้ๆนะครับแล้วก็แมนซิตี้ก็เล่นดีกว่าอยู่แล้วนะทั้งเกมบุกทั้งตัวผู้เล่นนะครับเนาะ เริ่มเกมมาได้ห้านาทีนะนะครับแมนซิตี้ก็ได้ประตูขึ้นนำนาทีที่ห้านะครับเนาะจากอีกาย กุนโดกันนะครับเนาะ นะครับ <coughs> หลังจากนั้นเล่นมาได้สักประมาณยี่สิบแปดนาทีนะครับเนาะ นิวคาสเซิลก็ ตีเสมอได้จากเอ็มอันมิเลนอันมิลอนนะครับเนาะนาทีที่ยี่สิบแปดนะครับ นะครับ แล้วก็ พอตีเสมอได้ นะครับ <coughs> นิวคาสเซิลก็ได้ได้แรงใจมาเยอะนะครับก็สามารถที่จะยิงแซงนำได้ในนาทีที่สามสิบเก้าหน้านะครับจากวินสันนะครับเนาะ หลังจากนั้นผ่านไปอีก ครึ่งครึ่งแรกก็จบที่สกอร์ นิวคาสเซิลนำแมนซิตี้อยู่หนึ่งสองประตูต่อหนึ่งนะครับ แล้วก็ครึ่งหลังผ่านมา เริ่มเกมมาได้ประมาณเก้านาทียังไม่ถึงสิบนาทีเนาะนาทีที่ห้าสิบสี่นะครับ ทริปเปียร์นะครับก็ยิงหนีห่างนะครับ ยิงให้นิวคาสเซิลหนีห่างแมนซิตี้ไปเป็นสามประตูต่อหนึ่งนะครับในนาทีที่ห้าสิบสี่นะครับเนาะแล้วก็ทีนี้ก็เล่นไป ได้สักพักหนึ่งนะครับเนาะแมนซิตี้ก็ มาตาม ตีตื้นมาได้นะครับเป็นสองประตูต่อสามนะครับจาก ฮาแลนด์นะครับเนาะนาทีที่หกสิบเอ็ดนะครับเนาะ หลังจากนั้นเล่นไปได้อีกห้านาที สี่นาทีนะครับเนาะ ซินวานะครับก็มาตามตีเสมอได้นาทีที่หกสิบสี่นะครับเนาะ ก็ รูปเกมรูปเกมช่วงช่วงก่อนหมดครึ่งครึ่งหลังก่อนจะหมดเวลานะครับเนาะ แมนซิตี้ นะครับแมนซิตี้ก็พับสนามบุกนะครับเนาะบุกจน ประเภทว่านะครับ นิวคาสเซิลแทบจะไม่มีตั้งตั้งตัวแทบจะไม่ได้นะครับเนาะแต่ก็ไม่สามารถทำทำประตูเพิ่มขึ้นได้นะครับเนาะทั้งสองทีมก็เสมอกันไปสามประตูต่อสามนะครับเนาะ ดูแล้วนะครับรูปเกมรูปเกมก็เป็นของแมนซิตี้โดยสิ้นเชิงนะครับเนาะ เพราะว่า ตัวผู้เล่นอะไรนะครับเกมลุกดุดันอยู่แล้วนะครับ นะครับแต่ว่า จุดเปลี่ยนก็อยู่ตรงที่ว่านะครับเนาะนิวคาสเซิล ใช้จังหวะสวนกลับเร็วนะครับแล้วก็ มันมีช่องว่างตรง ตรงใน แผงหลังเนาะครับเนาะที่นิวคาสเซิล โยนบอลผ่านเข้าไปแล้วก็สามารถทำประตูได้นะครับเนาะ ก็ดูแล้วนะครับดูแล้วการ การที่ ที่เรือใบสีฟ้านะครับเนาะสะดุดนัดนี้นะครับเก็บได้เพียงแค่ไล่ตีเสมอหรือว่าได้เพียงแค่หนึ่งหนึ่งคะแนนนะครับเนาะก็สามารถก็จะทำให้ทีม ที่ยังไม่ได้แข่งนะครับเนาะที่ยังไม่ได้แข่งก็คือทีม แมนยูและลิเวอร์พูลนะครับที่จะแข่งกันในค่ำคืนนี้นะครับเนาะเวลาตีสองนาฬิกานะครับเนาะ สามารถที่จะมี <laughs> คิดว่าน่าจะใส่กันเต็มที่นะครับมีแรงฮึดนะครับเนาะมีแรงฮึดก็มาลองดูดูกันนะครับว่า คู่ลิเวอร์พูลกับ แมนยูจะเป็นยังไงนะครับเนาะ ลิเวอร์พูลนี่เป็นไปเป็นทีมเยือนนะครับแล้วก็แมนยูเป็นเจ้าบ้านเปิดเปิดบ้านโอลด์แทฟฟอร์ดนะครับเนาะเปิดสนามโอลด์แทฟฟอร์ดนะครับต้อนรับการมาเยือนของหงแดงลิเวอร์พูลนะครับ ก็ <coughs> ก็ผลเสมอในนัดนี้นะครับทำให้ นิวคาสเซิล นะครับทำให้นิวคาสเซิลมี มีคะแนนอยู่ที่เจ็ดคะแนนเออไม่ใช่นิวคาสเซิลที่ผมพูดผิดนะแมนซิตี้นะครับมีคะแนนอยู่ที่เจ็ดคะแนนนะครับแข่งสามนัดนะครับชนะสองเสมอหนึ่งนะครับมีเจ็ดแต้มนะครับยิงได้เก้าเสียสามนะครับแล้วก็ผลต่างบวกบวกอยู่หกนะครับเนาะก็แข่งสามนัดชนะสองเสมอหนึ่งนะครับเนาะ ส่วนนิวคาสเซิลนะครับแข่งสามนัดชนะ หนึ่งเสมอสองนัดนะครับมีอยู่ห้าคะแนนนะครับยิงได้ห้าเสียสามบวกสองประตูนะครับเนาะก็นิวคาสเซิลนัดนี้เล่นได้ดีมากนะครับเนาะ นะครับเนาะก็ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่มารับชมนะครับขอบคุณฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ ช่องบ่าวชล คนเขมราฐด้วยนะครับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ